เธอเราขอเฟซเธอหน่อยดิปุ๊บด้วยความหล่อเท่ แบบหล่อเท่อะครับเธอบอก โอเคผมกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมดัง Lumiair นะครับผม แล้วในคลิปนี้นะครับเราจะมาเล่าประสบการณ์กันอีกเช่นเคยนะครับนะ และในคลิปนี้เราจะเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการแบบ ขอเฟซสาวหรือแบบจีบสาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าจำฝังใจอะไรเงี้ยครับนะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนั้นย้อนไปประมาณผมอยู่ประมาณม.3 นะครับ ซึ่งม.3 เนี่ยประมาณม.3 ม.4 นะครับมันจะมีที่เที่ยวอยู่ไม่กี่ที่นะครับแล้วที่เที่ยวที่ มันฮิตมากที่สุดนะครับเขาเรียกว่าโรบินสันครับ ใช่ครับคือโรบินสันเนี่ยมันจะมีที่เที่ยวเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น คาราโอเกะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกตู้หยอดเหรียญแล้วก็เป็นแบบ เกมอะครับนะมีเยอะนะครับผมแล้วก็จะเป็นกินข้าวดูหนังดูนู่นดูนี่นะครับ หรือแม้แต่ไปเฉยๆอะแบบไปแอคสาวเฉยๆอะครับนะ โอเคตอนนั้นผมก็ไปกับเพื่อนนะครับไปกันอยู่ไม่กี่คนประมาณ5คนนะครับนี่ไม่กี่คน นะครับผมก็คือผมไปกันนะครับแล้วก็จะมีเพื่อนจำความได้ที่มีที่แบบเด่นๆเลยนะชื่อไอ้เหี้ยเอิร์ธ ไอ้เหี้ยเอิร์ธเนี่ยเป็นคนหล่อนะครับมันหน้าตาค่อนข้างดีนะครับ แล้วผมก็ได้ทำการไป ตรงหนึ่งครับตรงนั้นเรียกว่าคาราโอเกะนะครับซึ่งไป ร้องเพลงนะมันจะเป็นห้อง3ห้องเรียงกันนะครับ เป็นคาราโอเกะนะครับอยู่ตรงโซนเกี่ยวกับของเล่นนะครับผมนะไอ้คาราโอเกะเนี่ย ซึ่งไอ้คาราโอเกะเนี่ยมันจะมีสาวเยอะมากนะครับผมนะแบบไปร้องเพลงฟูฟูฟูมันจะมีสาวเยอะมากนะครับตรงโซนคาราโอเกะนะ ผมก็ไปกับเพื่อนผมนะครับ ไปอยู่โซนตรงกลางนะครับผมโซนตรงกลางสุดเลยนะครับซึ่งไอ้ห้องคาราโอเกะเนี่ย มันแปลกมากนะครับมันจะมีรูกระจกมองข้างๆเว้ยให้แบบเราส่องไปอีกฝั่งหนึ่งได้เว้ย <laughs> ซึ่งแบบ ใช่ครับเราก็สามารถส่องแบบหาสาวหาอะไรเงี้ยได้นะครับผมนะไอห้องคาราโอเกะที่เราไปกันนะครับผมนะแล้ว ผมก็ ไปห้องคาราโอเกะใช่ไหม แล้วผมก็ คือดูสาวผ่านกระจกนะครับซึ่งเปิดว่าประจวบเหมาะว่ามีสาวคนหนึ่ง อยู่ห้องคาราโอเกะพอดีนะครับผมก็ทำการมองไปปุ๊บ น่ารักเชียวนะสบสายตาอันล่อเหล่าไปหนึ่ง step นะครับผมปิ้ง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 นะ แล้วเขาก็แบบเขาก็ไอ้นี่กลับมานะครับผมนะ ผมก็ เขินอะไรเงี้ยครับ แล้วผมก็ทำการแบบ เอาตัวแบบไปถูกกระจกอะไรเงี้ยแบบ มองแล้วก็แอบมองแล้วแบบอารมณ์มันพิงอะพิงกระจกแล้วมองเขา แล้วเขาก็พิงกลับด้วยนะ คือหวานเกินนะครับนะ แล้วทีนี้ เขาก็ได้แบบออกจากห้องคาราโอเกะมานะครับแล้วผมเนี่ยก็ออกมาเหมือนกันนะครับผมก็ได้ความหล่อและความใจกล้านะครับผมก็พาไอ้เหี้ยเอิร์ธไอ้คนหล่อที่เพื่อนที่ผมบอกไปนะครับมาด้วยกับผม นะครับผมก็เปิดไอ้เอิร์ธเปิดโชยเอิร์ธเอ้ยเดี๋ยวกูเปิดให้ดูนะครับผมก็ไปปุ๊บ เธอแล้วขอเฟซเธอหน่อยดิปุ๊บด้วยความหล่อเท่แบบหล่อเท่อะครับเธอบอกเขาบอกผมว่า ได้สิ แต่เราขอเฟซเพื่อนเธอนะ ใช่ครับ ขอเฟซเพื่อนกูนะครับผมนะแล้วพอขอเฟซเพื่อนผมเสร็จปุ๊บแล้วมันก็เดินไปด้วยกันเลยแบบจูงมือฟูไปด้วยกันเลย ปล่อยให้กูแบบ <gasps> ก็เลยขึ้นว่า นะครับผมแบบกูจะร้องไห้อะครับพูดแล้วก็จะร้องไห้อะครับ <laughs> นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มึงจะไปขอเฟซใครอย่าเอาเพื่อนคนหล่อไปแค่นั้นแหละจบ นะครับผมบ๊ายบาย